กยศให้กู้เงิน ห้าหมื่น บาทสำหรับประชาชนทั่วไปที่ใช้ในการฝึกอาชีพระยะสั้นต่อยอดการประกอบอาชีพนะครับ ซึ่งทางกยศกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาก็ให้โอกาสพี่น้องประชาชนคนไทยที่อายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี สามารถกู้ยืมเงินเพื่อเรียนในหลักสูตรระยะสั้นด้านการบริบาลได้นะครับ กู้ได้ถึงคนละ ห้าหมื่น บาท คิดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมีระยะเวลาในการผ่อนชำระคืนไม่เกิน สอง ปีนะครับ โดยทางกยศจัดโครงการนำร่องการให้เงินกู้ยืมในหลักสูตรอาชีพ เพื่อยกระดับทักษะสมรรถนะหรือการเรียนรู้ร่วมกับสถาบันทันตกรรมและโรงเรียนเอกชนนอกระบบรวม เจ็ดสิบสี่ แห่ง เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่ประชาชนทั่วไปที่อายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปีนะครับ โดยจะเริ่มจากหลักสูตรการดูแลเด็กเล็ก การดูแลผู้สูงอายุ พนักงานให้การดูแล ประกาศนียบัตรผู้ช่วยทันตแพทย์ ประกาศนียบัตรผู้ช่วยทันตแพทย์ขั้นสูงนะครับ ซึ่งเป็นโครงการนำร่องในปีการศึกษา สองห้าหกหก ถึง สองห้าหกเจ็ด โดยให้เงินกู้ยืมเป็นค่าเล่าเรียนคนละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อคนต่อหลักสูตรต่อครั้งนะครับ กำหนดอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และมีระยะเวลาในการผ่อนชำระไม่เกิน สอง ปีนะครับ ซึ่งแน่นอนคุณสมบัติก็คืออายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี ศึกษาในหลักสูตรหรือสาขาวิชาตามประกาศที่คณะกรรมการกองทุนกำหนด ต้องทำประโยชน์ต่อสังคมหรือสาธารณะมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบแปด ชั่วโมง ภายในระยะเวลา สอง ปีก่อนการยื่นขอกู้ยืม ต้องไม่กู้ยืมซ้ำซ้อนกับลักษณะอื่นๆ ณ ปีการศึกษานั้นๆนะครับ ก็เรียกว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เงินกู้ยืมถึง ห้าหมื่น บาท นำไปเรียน นำไปฝึกอาชีพหลักสูตรระยะสั้นตามที่กำหนดนี้นะครับ ซึ่งประชาชนที่สนใจก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือว่ากยศนะครับ ท่าน search ไปว่ากยศก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ และเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากนี้ได้ ก็ฝากกันไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยที่อายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปีทั่วประเทศครับ